มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับเทศบาลเมืองบึงยี่โถจังหวัดปทุมธานี องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น และภาคีเครือข่ายภาควิชาการจากประเทศญี่ปุ่น จัดกิจกรรม ที ยู Care and Aging Society ธรรมศาสตร์เพื่อนร่วมทางสังคมสูงวัยครั้งที่สอง
เราทำวิจัยเยอะนะครับในแต่ละปีหลาย ๆ ที่รวมทั้งที่บึงยี่โถเนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นความร่วมมือที่เราทำร่วมกันมานานผ่านคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ส่วนของ ความรู้ของเรามันมันมีต้นทุนมันควรจะออกเอาไปใช้เป็นดอกผลว่าวันนี้ถ้าจะเอาไปทำจริงๆความรู้ในด้านนี้โดยเฉพาะในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของของการดูแลนะครับแต่เรื่องของนวัตกรรม พื้นที่นะครับการดูแลทั้งใจทั้งคนทั้งเทคโนโลยีเราพร้อมที่จะนำเข้าสู่ร่วมมือกับท้องถิ่นทุกๆที่ครับ
การสร้างกลไกสนับสนุนทางองค์ความรู้ ผ่านการจับมือทำงานร่วมกัน ระหว่างสถาบันการศึกษากับอปท จะยิ่งช่วยให้การรับมือกับสังคมสูงวัยเป็นไปอย่างมั่นคงและมั่นใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ ที ยู Care and Aging Society ที่มุ่งสนับสนุนองค์ความรู้ทั้งระดับนโยบายและระดับท้องถิ่น